ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ นะครับ พร้อมคณะมอบรถจักรยาน และก็ผ้าห่มนะครับ ให้แก่โรงเรียนโสตศึกษาอุดรธานี เนื่องในวันพระราชทานกำเนิดโรงเรียนนายร้อยจปรครับ พลตรีสิทธิจันทร์สมบูรณ์ครับ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ พร้อมคณะนำรถจักรยาน สิบสี่ คัน และผ้าห่มกันหนาว ไปมอบให้แก่นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยินนะครับ ที่โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดอุดรธานีเนื่องในโอกาสวันพระราชทานกำเนิดโรงเรียนนายร้อยจปร หรือว่าโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าครบรอบปีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ ในวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีนายอำนาจชนชนะชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นตัวแทนรับมอบ นายอำนาจได้กล่าวขอบคุณคณะนะครับที่นำอุปกรณ์ที่จำเป็นมามอบให้กับนักเรียน ซึ่งในปีนี้ได้รับนักเรียนระดับอนุบาลจนถึงม หก จำนวน สามร้อยแปด คน มาจากจังหวัดอุดรธานีหนองบัวลำพู หนองคาย เลย สกลนคร และก็จังหวัดบึงกาฬนะครับ มีครูประจำ ครูอัตราจ้าง รวม ห้าสิบห้า คน โดยมุ่งจัดการศึกษาอย่างทั่วถึง มีคุณภาพพัฒนาบุคลากร การบริหารการจัดการศึกษา พร้อมจัดสิ่งอำนวยความสะดวก สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี เพื่อให้นักเรียนที่จบไปแล้ว มีอาชีพสามารถพึ่งพาตนเองได้ และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขครับ
บอกก็ถือก่อนนะยังไม่ให้นะ